ก้อนหินสู้กับรถถัง หนังสติ๊กสู้กับเฮลิคอปเตอร์ มันเป็นการต่อสู้ที่ไม่สมเหตุสมผล เอาเข้าจริงในรอบ100 ปีที่ผ่านมามันไม่มีความสมดุลมันไม่มีความสมเหตุสมผลมันไม่มีความได้สัดส่วนอยู่แล้ว ในอินทิฟาดาครั้งที่1มีคนตายทั้งหมด 1,600 คน ร้อยละ 12 เป็นชาวอิสราเอล ร้อยละ 88 เป็นชาวปาเลสไตน์ ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ชาวอิสราเอลเป็นเจ้าหน้าที่ขณะที่ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ชาวปาเลสไตน์เป็นพลเรือน สัดส่วนเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่เกิดการเผชิญหน้า ความหมดศรัทธาต่อผู้นำกลุ่มเดิมทำให้เกิดผู้นำกลุ่มใหม่อย่างฮามาสที่เห็นว่ากระบวนการการทูตใช้ไม่ได้ผล การเจรจาอนาคตรัฐปาเลสไตน์ที่ได้รับสัญญาไว้จากประชาคมโลกว่าจะเกิดขึ้นหลังจาก ออสโลแอคคอร์ดไม่เคยเกิดขึ้นจริง การใช้ความรุนแรงจึงเกิดขึ้นอีกครั้งในต้นศตวรรษที่ 21 ในนามของอินทิฟาดาครั้งที่2และครั้งนี้รวมถึงกลยุทธ์ใหม่คาร์บอมหรือระเบิดพลีชีพ สิ่งที่เกิดขึ้นในรอบ3 เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2023 ปีค.ศ. 2023 ไม่สามารถแยกออกจากประวัติศาสตร์100 ปีได้ วันนี้ ที่กาซาคือวิกฤตประชาชนไม่มีข้าวกินประชาชนไม่มีน้ำดื่มไม่มีบ้านคลุมหัวรถบรรทุกที่ลำเลียงอาหารเข้าไม่ได้ท่าเรือถูกปิด2 ใน 3ของโรงพยาบาลปิดทำการแห่งที่เหลืออยู่กำลังไม่พอ โรงผลิตน้ำดื่มขาดพลังงานไม่สามารถเดินเครื่องได้อาหารไม่เพียงพอและราคาแพง และต่อให้คุณมีเงินเก็บเพียงพอคุณก็ไม่สามารถซื้ออาหารได้เพราะตู้ ATM ไม่มีเงินเหลือให้กด นี่ไม่ใช่ผลพวงของสงครามแต่นี่คือความจงใจของรัฐบาลอิสราเอล